สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Preview หลักสูตร เทคนิคการวิเคราะห์และวางแผนอัตรากำลังคน Manpower Planning and Analysis ครับ หลายคนมองว่าการวางแผนอัตรากำลังคนเป็นสิ่งที่จำเป็นถูกครับ การวางแผนล่วงหน้าเท่ากับทำให้บุคลากรในองค์กรนั้นมีความสอดคล้องเหมาะสมกับความต้องการของธุรกิจนั้นๆ แน่นอนครับ คงมีปัจจัยเยอะครับที่เราจะต้องใช้ประกอบในการวางแผนอัตรากำลังคน เนื้อหาหลักสูตรมุ่งเน้นให้เราเห็นภาพว่า แล้วเราควรจะวิเคราะห์ความต้องการ หรือวิเคราะห์อัตรากำลังคนให้สอดคล้องกับลักษณะธุรกิจ สอดคล้องกับโครงสร้างองค์กร สอดคล้องกับทิศทางหรือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอย่างไร แน่นอนครับในเนื้อหาจะทำให้ท่านได้มีเทคนิคในการวิเคราะห์อัตรากำลังคนที่สอดคล้องกับความต้องการได้อย่างแม่นยำ มีหลายๆปัจจัยครับที่เราสามารถสร้างการเรียนรู้ของเราขึ้นมาได้ มีหลายๆปัจจัยครับที่เราสามารถที่จะให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเรา แน่นอนครับการวางแผนอัตรากำลังคนคือการจัดสรรคนให้สอดคล้องกับธุรกิจ แต่การรักษาคนให้อยู่กับองค์กร turnover ให้น้อย ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนอัตรากำลังคนเช่นเดียวกันครับ ดังนั้น เอช อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี ควรมีการทำงานร่วมกัน เพื่อจะทำให้การวางแผนการวิเคราะห์อัตรากำลังคนให้สอดคล้องกับการพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องกับอัตรากำลังคนที่ต้องการ มีสองทางครับ รับเข้ามาใหม่กับการพัฒนาให้เกิดการต่อเนื่องและอยู่กับองค์กรนานๆ สามารถทำได้ทั้งสองลักษณะ งั้นการวิเคราะห์และวางแผนอัตรากำลังคนจึงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่เราจะต้องดำเนินการ หวังว่าท่านคงจะสามารถที่จะนำหลักการแนวคิดวิธีการไปประยุกต์ใช้กับการวางแผนอัตรากำลังคน พร้อมกับการวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำให้สอดคล้องกับคุณลักษณะขององค์กรทิศทางธุรกิจขององค์กรของท่านต่อไปได้ครับ